ยาดอกมันบ่เบิดดอก
สวัสดีครับ สายไปเล่ครับนี่
ว่าสิเว้าอยู่
ไอ้นี่แซ่บ
มานี่ มึงเห็นกูบ่นี่
ๆมา นี่มาเอาเนี่ย เห็ดก้อยครับสดๆเลยยายหวัง
บ่ อ๋อ ยายหวังไปคลิปยายหวังอยู่บ่
บ่
เป็นหยังคือบ่ถ่าย
ไทยใส่เนี่ย
โอ้ย
อันนึงเขาไม่กินเขาตะเวนหลดแซ่บๆครับ เอาหางโอ้คือไปล่ะเครื่องหนึ่ง
ผู้ใด ยัง
ใบตูม โอ้หลายต้นอยู่ดอก อย่างคนดังบ่นะ
คนดัง ดังไฟ
เศรษฐีตัวมีโบเถาะสามตัวพุ่น
เอ๊ะ
มีโบวะ
หมอ
นี่
เอ๊ะ
เศรษฐีตัวนี้ แสนพุ่นเด้อนั่น
แสนสาหัส
นี่ครับเก็บใบตรูมครับ
เสียสีเสียขยะอะไรอย่างนี้ เนาะ เศรษฐีต้องรางวัลที่หนึ่งแล้ว
อ๋อรอเอาตัวหวดนี่
แต่เรียกว่ามันถูกว่ะ
รอจัก2,000ตัว <laughs> เจ้าเมื่อน
เปิดรับเลย
เปิดรับ
โอ้ยฉันซื้อปลาทูเข้าไปว่า
บ่เขาที่เปิดรับบ่รับผมซื้อนะ
ตัวนายนี่
อันเก่าซะก่อนจังว่ากันนะครับใบตูม
เอาไปแล้วแล้ว
บรรยากาศเขาเรียกอันนี้อัปเดตสวนทั้งหลังบ้านเนาะอัปเดต สวนหลังบ้านเนาะต้นบักเมาบักแมว เสียหญ้าแล้วโป่งงามงาม บักเมาไปแล้วนอกเรื่องนิดหน่อยครับ ต้นบักม่วง งามหมดแล้วครับ งามดีหมดแล้ว โอ้บ่าวผู้หมดรถมาแก้ใหม่ หักเบิดเลยตัวนี้ เสียบมันซะอีก มุนเบิดตัวนี้ ปลูกมันซะอีกซะบ่ ตอกจอกตอกจอกไปรถ แตงคือจะไปเบิดเลยเนาะ
ตัวครับตัว
อย่างงามแล้วงามแล้วงามแล้วทั้ง ปลูกไปพอได้ขุดครับ จอกกระแจกไป มองเล็กละน้อยเนาะ พอได้ใส่ย้ำบ่มี บ่มีเด้ โอเคครับ เบิ่งก้อยเนื้อเฮาข้าวแรงแซ่บๆหาเก็บผัก ยอดเม็กยอดมัก หลายอย่างครับแซ่บๆเลย มาเบิ่งกันนะ ทุ่มทุนเลยนี่150 บาท
โอ้มันแพงเนาะ
เขาก็ได้หลายได้ล่ะ
อืมแพงมานี่บ่150
คือ คนซื้อดีเลย เนี่ย ชั้นนี่แหละ เขากับใครอยู่ตอนนั้น150บาท
นี่เป็นโรคเป็นภัยบ่
ฝากเลยยังกิน
บ่เป็นโรคเป็นภัยบ่ผ่านอย.อยู่แม่นบ่ คันบ่ผ่านอย.เขาเจ้าบ่ให้ขานะ
เมียน ยังได้บ้าง ผักละเอียดละเอียดโลด
ยายหวังใช่ไหม เดี๋ยวสิลาบเหนียวแซ่บๆสู่กินร้อยเลือด
ไงฟักแล้วเอาลงเบิดเลยได้อยู่ดิ
แม่น
เข้าห้องฟรีซเลยเด้อ
อ่า
ใส่ถุงขอบ เข้าห้องฟรีซเล่งเลย สิพอดีเลย
ใส่เบิดคุแนวบ่เครื่องเรียนบ่
บ่จะเลือกกับบีใส่นี่สู้แนวนะพอหั่นน่ะปรุง บาดจังว่าปรุงที่เรา เฮ็ดเขาเฮ็ดว่าในคลิปอยากลองมึงเลย
เขาตัวบ่
ตัวคือว่าตัวน่ะที่ลองเบิ่งนี่
<laughs>
แซ่บแซ่บสูตรหม่ำจกมกเด้อนี่ แช่เย็น หม่ำจกมกทำประจำมาซะเบิ่งคลิปเขา แซ่บอีหลีบ่คือเป็นตัว โอเคครับ เอาบอกตอนก้อยเนาะ
เดี๋ยว ลาบเหนียวโชว์ฝีมือแซ่บ เข้าในเขียงบ่ล่ะแม่เอ้ย
ลาบเหนียวครับ
ลาบเหนียว
ลาบเหนียวงัว <laughs> เอาละ น้ำแซ่เลยเด้อ
ถ้าเบิ่งเด้อมันสิแซ่บ
พร้อมดื่ม
มีสองอันส่ำนี้ตั่ว
นั่นเด่นหนึ่ง
เอาบ่ แม่ค้าอิหยังมาตาเสื้อแท้
ก้อนถือว่าแล้วเงิน มันจะเป็นราคา
ฮ้วยสิไปขายของอยู่เด้อจ้า
เหี่ยวค่าร้านน่ะ
บ่เด้อ
โอ้ยเอาลงไปเบิดเลย
กะว่าบ่เป็นตาได้ขายก็แจกพู้นตั่ว
ร้อยเลือดร้อยเลือด ว้าย
อ๋อ
อีก
เพิ่มเลือดเข้าไป
ใส่เบิดเพิ่มเลือดเข้าไป
เลือดน้อย
นี่ครับเป็น อีสานของแท้ต้องร้อยเลือด
โลด เลือดจางเทิงซับจางพร้อม เทิงซับจาง
ปิ้งกุ้งไข่ๆเลยเด้อ
ใคร กุ้งแม่น้ำกุ้งกล้ามกราม กุ้งแช่บ๊วย
อันนี้มีกุ้งนี่นำ
แช่บ๊วย
นี่ ใส่ลงไปเคยกินดิบก็กินดิบ กินดิบก็กินดิบ
ตัวใหญ่เหลือเกินตัวใหญ่เกิน ตัวน้อยที่หลัง ใส่เบิดหรอ เอาได้3ตัวนี่บ่
นี่แหละสกินกุ้งสด ให้ท่านผู้ชม
นี่ เดี๋ยวเมื่อนาจะซื้อกรุ้งมาลาบเหนียวครับ ลาบเหนียวกรุ้งแซ่บๆ ไหน
กุ้งดิบ
ไปไปอีก ไปไปอีก ไหน อุ้ยหนาแม่งเลยบาดเลยไปบายมันเด้อ แซ่บบ่
กินท้องตัว
กินได้หลายขี้ตึกเด้
เนี่ย
มากุ้ง
ก็นี่
ใส่เบิดล่ะซีมึงก็กันที่ผมใส่นี่ขมเกิน ใส่แต่ผัก
หอมใส่
ลุงไปใส่ก็เรียบร้อยแล้ว ใส่ว่าใส่น้ำจิ้มอีกไหมล่ะ
รสใส่
เม็ดโตๆเลย พริกก็คั่วหอมหอมครับ นี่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 ครับพี่ตีโยน ตอนนี้ไม่หันก็มี เนื้อยายหวังครับสดสด
พริกผง เผ็ดป่น
หมอธรรมดานะ ลูกโดดออก
น้ำปลา
ปลา
เกลือจังหน่อยนะ
หอมหมดเลย
ผมก็ต้องใส่
ก้อยขม
ใส่หน่อย
บัวบัวใส่รสคนเลย เลือดหลายๆจน ลาบเหนียวเลยเนี่ย ลาบแหลกๆเลย นี่ครับคนอีสานต้องกินเลือดสดๆ
มันจะไหนลูก
บัวนั่นเข้ากันอยู่
ฟักตัวแหลกที่ น้ำหมก
เดี๋ยวเดี๋ยว ซอยตอนใหญ่ปวดตอนใหญ่มันก็ฝักมันเป็นสั่น เอาใส่น้ำจิ้มไหมของร้าน
อะไร
ถ้วยน้อยนะ เอาใส่อีกไหม
ฟักแหลกนะ
แต่บ่แหลกเนาะ
นั่นถึงว่าเป็น ฟักแหลก เอาไว้หมองเก่าแม่แม่กู
แหลกมันจะก้อยมันจะแซ่บ
เอาครับแซ่บคือเก่า เป็นไง อาซิมดีกว่า
มาชิม
ซิมมา
จงไว้ให้น้องโนนะเด้อน้องโนสิไปครัว ไฟสีมอดเหรอแม่
โห อร่อย
ไฟสีมอด
กินเลย
ชิม ให้ดูได้ ลองใส่อีก
มันหนัก
เกลือ
เอ
มาบัดนี้
อบ่มีปัญหากูก็บ่รู้จักว่าเขาจ้างกันจั่งใดแต่ว่ารายวันก็แล้วแต่ท่าน
ว้าว
เทศอาจารย์มาเทศขยะในเป็นยังลูก
รายวันก็ได้บ่มีปัญหา
ยกไปเลย
แม่นอยู่กูแรงลงทุนหลายกูเลยยาก
ครับก้อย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 
รายวันรายวันเอา 350
น้อยหมดหรอกแล้วเป็กเลย
นี่ต้ม
พอใจบ่
ดองนั่ง
เออแล้วก็ โอ้ยแล้วแต่ท่าน ท่านมีจักพนักงานจักคน
คนยายพงเด้อคุณหนึ่ง
อืมอันกับพ่อใหญ่พงพ่อใหญ่พงไปนำอยู่ ค่ากับข้าวพร้อมเด้นาง
โอ้มาเด้อพี่น้องไอ้ก้อยงัวได้นี่เป็นยักษ์ได้เมื่อนี่
กูคร้านเฮ็ดกูหรือให้กูไปนำบ่
เป็นเสือ
เฮ็ดกับข้าวไปส่งบ่ หรือจั่งใด
เมื่อนี่เป็นเสือ
หรือสิเอาเงินไปซื้อค่ากับข้าวต่างหาก
งัว
รถแก่น้ำแก่ใน
เออรถเขามีอยู่
เราก็จ้างเขาไปใช้ให้พวกเหมือนไปน้ำ เป็นนักกินก็กินดอก
เออสุวรรณนั่นล่ะ
เอาเขาคนแล้วหรอวะ
มื้อฮื้อติ
เอาเขาอยากจะสั่ง
อืมบ่ว่าหม้องอันมันได้แก่มันได้เอาใส่รถไปนำแม่นาง
รู้ว่า ได้หรือเปล่า
เอาละ
อืม
ไปใช้ให้พร้อม
บัดนี้สุไปจักคนบัดนี้พ่อใหญ่ถาไปนำอยู่บ่
ไม่กันหรอก
ไม่รู้
อร่อยไหม
เอิ้นเลาไปนำแหน่คันเลาบ่มีงาน
เลย
อืม
อร่อยแล้วมั้ง
เขาบักแอบเดะเข้าทีมมันอยู่บ่
เอาตู้ทั้งพี่แม่
ไม่ไปถามมันแซ่บ
บ่ อืมอืมอืม
โอ้ยเคยอยากจะเวียนจะบุญบ่อย
ก่อน
บ่เห็น
พ่อใหญ่พง
ถ้า
ละ
ว่ามีเด็กน้อยรุ่นนี้ก็เฮ็ดนำ
ไปเฮ็ดเสียงท่านแล้วเลย ไม่เห็นหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ครับเนาะ
ก้นก็บ่ยากดอกบ่ต้องอันโกนหลุมใหญ่แม่มันนานแล้ว
ข้อแขน
แค่อันหลุมนั่นท่อแขนนี่
รับน้ำพร้อมแล้วไป
แม่นแม่นอันซุ้มหนึ่งก็โกนซุ้มหนึ่งก็เอาลักไปย้ายแม่นบ่ ลักย้ายเสร็จแล้วนั่นซุ้มหนึ่งก็ผสมปูนแล้วก็เทเท
นี่ข้อของขัว
พ่อชุนเนี้ย
เทไป ฝังกูว่ามันสิง่ายอยู่เด้เดี๋ยวนี้
ขาดแต่เรา เราเป๊กเราเป๊ก
เอา
เสือเสือ
กูว่าง่ายอยู่เนาะกูสิไปเฮ็ดซอยดอก หากูว่า กาฉีดยาบักม่วงอยู่ <laughs> มือฮือบัดติ เจ๊ท้องดีกินก้อยงัว
มันกินข้าวแล้ว
มาแม่มากินข้าว
เว้า มันเว้าวางไหนก็
เจ๊ท้องดีมา
ระวังระวัง มึงเมาเบียร์มึง
เจ๊แหลมหมอย หมอยแหลมเบิดละ
ปรับเบียร์แล้ว
อุ้ยสูเขาอัดคลิปสู เราไปตัว บางเล่ลบออกแล้ว
บ่
บ่ลบแล้ว
จอดจอดจอดแค่นี้ละ
มา
เขาเนี่ย
สูอัดสู อันนี้ออกเด้อ
เรื่องตัดออกเบิดหมด
ตัดต่อออกพูดเราลามก ก็ถ่ายคลิปลืม เขาว่ามือสัญญา
อืม
ว่าเอารายวันรายวันข่อยจ่าย350เด้อ
ตัวงานหนัก
350ไม่มีปัญหาหรอก
หลายคนใครอยู่หลายวัน
หลายเจ้าเอิ้นบักคำน้อยบักมาดไปติล่ะยาย
โอ้
รู้
ซุ้มแบก
ยบ่อยากเขาก็บ่ไป
บักมาดบ่เฮ็ดนำบ่มันบ่มีเงินเนาะ
ไม่เปลี่ยนหรอกไม่ต้องเอาไป
บ่มันสิใส่ซาดเขาเนาะ
มันวนเบิดเมื่อนน่ะ
โอ้
บอกเลย มันไป
โอ้ยอันนั้นแฮ่งหนัก
อืม
มันให้เรื่อยอยู่นะ
มันใช่เรื่องนึง
บ่แต่
อืม
พอได้อยู่
ว่ามีลูกพี่ติ
อืม
ลูกพี่พาเฮ็ด
บ่มันเฮ็ดเวียกอยู่
จังซั่นก็ได้มาที่นี่อิฐปูนเฮาเอาไปจั่งใดบัดนี้
ผู้แบกก็แบกผู้สมก็สมผู้
อืม
เออพี่ใหญ่
ก้นก็ก้นนะ
อืม นั่นล่ะเปลี่ยนกันเนาะ
พี่ใหญ่ อิฐปูนทรายนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
มันจังสิแล้วไว้ ผมก็ใส่รถไปตัว
เอาอิฐผสมปูนใส่กระบะแล้ว
โอ้ตายอยู่ให้เบี้ยมหมองไหลลงไป
ทรายนั่นบ่เออทรายหลาย
รู้ แห้งกีซ่าไปอีกละ
ซื้อได้หินก้นไปแล้ว
ๆบ่บ่มันบ่ยาก
มันไหลอาบลงไปก็ก้นเอาเลย
เออทรายงามอยู่
มองมองทางพุ่งหวัง
อันที่ว่าก้นอันนั้นอีก
มันสิบ่ยากบ่พี่ใหญ่มันสิบ่ด่าเฮาบ่
ไล่เขาอีก
หมู่เจ้านั่นแหละแฮ่งสิยาก
อืม
อืมบอกคือ
เอาอยู่สวนข่อยซะ
ซุ้มไปรับจ้างอะไรสิยาก
บ่ ได้มันต้องให้น้ำไหล
หืม
โอ้ยมันสิด่า
ซื้อไปรถซื้อไปรถ
ได้จึงเป็นเม็ด
จะหาแนวยาก
เนาะ มันสิยากอีกล่ะมันแฮ่งหัวก็อันเคลียร์แล้ว
ยากเลยล่ะ
อืม
เขาบ่อยากยุ่ง
ไปเที่ยวกันอยู่ไสเนี่ย
เคลียร์ก็ให้ไปเบิ่งแดงคุยกันแล้ว
มันบอกว่า มันสิเบิ่งคลิป
มาแม่มาปั่นกินข้าว
โอ้
อืม จับแล้ว
ก้อยสด
เสียเนาะ
ใช่คือบ่เผ็ดเหรอ
บ่อยาก เออยุง
บ่ได้เป็นคนได้เมื่อนี่เป็น
เนี่ย
ใช่อีกแล้วมันบ่เผ็ด
เสีย
โอ้ย
อันปลาไหลไปไสก่อน
แม่นบ่บ่เผ็ด
เบิ่ง
ท้องไหลว่าสิใส่ให้ไปขายบักม่วงให้ตอนเช้าเพิ่นสิไปบ่ ข้อยละมายากหลายเวียกเลย
โอ้ยกินผู้เดียวไปพุ่นน่ะ
บักม่วงก็สุกคักแต่ได้อยู่นี่
ยิงตายรถ
ฮอดบ่เว้ากับไผเลยกินผู้เดียว
ม่วงสุกคัก เอ้ยมันกินโลด
คนสิอึดสิอยากเนาะ
บักม่วงก็สุกคัก
คือฟ้า
ได้ด้วย
แซ่บมาก
ได้เบิดนั่นล่ะ
แล้วบ่กินกับข้าวเนาะ
แม่ท่านได้กินจักโตอยู่เด้อ
ข้อยไปแย่งกินแล้วตัวหนึ่ง โอ้ยนาย
ไป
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 เที่ยง
ก็น้ำใจใส่อีกไหม
ใส่ข้าวคั่วไหมกัน
คนสิเบิดล่ะ
เอาของมาหลัง
ลืมกินของหวานน้ำ
ของหวานครับ
อ้าวหวาน
ตั้งไรเครียด
แซ่บๆนะ
เครียดหยังสู
เรา ลดหุ่น
อย่ามาเว้าหลายเถาะกูเซ็ง
เอาแล้วว่าเราลดหุ่นเนาะ
โตแล้ว
บ่แม่น
มีหาเวียก
แซ่บๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ครับแซ่บๆมือ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ